สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพง FC นะครับ สุขุสุคนนะครับผม สุหม่องสุบ่อน มาพี่น้อง มื้อนี้ไปกินหมูกระทะ ทานนำกัน แซ่บๆ แซ่บๆ พี่น้อง การมื้อนี้ มาพี่น้องมา กินหมูกระทะนำกันครับ แซ่บเลย สองคนกับหลาน ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาแหน่พี่น้อง กับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร ช่วงนี้ครับบ่ค่อยได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง มันกะหลายๆ อย่างเนาะ ว่านั่นล่ะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิป มาพี่น้อง มากินนำกัน สองคน กับพระเอกน้อยมื้อนี้ แซ่บๆ แซ่บๆ พี่น้อง ยามมื้อแลง บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง เมาแต่ไปเบิ่งอัน สาวน้อยเพชรบ้านแพง เมาแต่ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ไปให้กำลังใจหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เบิ่งบ่เอ้ยนะครับ บ่ได้หลับได้นอนพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้อันนั้น มาพี่น้องมา กินนำกัน แซ่บๆ นะครับ ยามมื้อแลงกินข้าวแลงพี่น้อง ข้าวแลงนำกัน ยามมื้อแลงค่ำๆ พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ซาน แซ่บพี่น้อง ซื้อหมูกระทะมาแต่ร้านปลายฟ้าหมูกระทะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันเด้อ เป็นไงครับ
แซ่บครับ
แซ่บบ่ บ่
ครับ
แซ่บพี่น้อง <coughs> มา โอ้ ได้การ ได้การ เถิงเลยได้บ่ได้กินเนี่ย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ นะครับ ต่างประเทศ ในประเทศ ผู้ใดก็ตามแต่พี่น้องมากินนำกัน มาแซ่บๆ นำกันครับ ตอนยามมื้อแลง <coughs> อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้อง หนาว อากาศหนาวครับ เมื่อกี้นี่ลมว่อยๆ พี่น้อง ตอนนี้มิดละ นั่น เว้ามาก็ลมมาแล้ว เว้าปั๊บ เว้าปุ๊บ ลมปั๊บ อากาศเย็น แซ่บๆ เลย แซ่บๆ เลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ โอ้ ได้การเว้ย แซ่บอยู่เว้ย บ่ได้กินโดนบ่
บ่ได้กินโดนแล้วมันแซ่บ
กินโดนแล้วมันแซ่บ
แต่กินคู่มื้อนะมันบ่แซ่บ
หมูกระทะพี่น้อง โอ้ รายการพี่น้อง <coughs> มาพี่น้องมา นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศ <laughs> เป็นจังได๋ เอ๊ะ ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ลวกปากบ่เจ้า แซ่บ แซ่บ มาพี่น้องมา มากินนำกันครับ ค่ำมืดแล้วยังขายของอยู่ รถขายของก็ได้ บ้า 2 ทุ่มแล้ว ยังขายของเซ้ยอยู่ <coughs> สุดยอดเลย ขายมันมื้อมันเว็นอีหลีเนี่ย แซ่บเลยเนาะ หำ บ่ได้กินดนแล้วแซ่บว่ะ คลิปก็บ่ค่อยได้ลงพี่น้อง เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายๆ อย่าง เลยบ่ค่อยได้ลงคลิป ช่วงนี้กระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ของอีหล่าน้อยนะครับ อุ๋งอิ๋งนะครับ นักร้องวัย 16 ปีที่เสียงดีนะครับ ติดตามแต่มื้อแรกพี่น้อง เสียงดีอีหลีนะครับ ลำกะม่วน ร้องเพลงก็ได้ใช้ได้พี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เบิ่งไปไห้ไปนำครับ เพลงเพิ่นออกมา โอ้ สุดยอดเลย อีหล่าน้อยเนาะ เบิ่งกัน <coughs> มาพี่น้อง ปวดบอกๆ เลยบัด ไผโทรมาครับ บ่ แซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กลับมากินนำกัน กลืนน้ำลายอยู่ซื่อเด้ เนื้อย่าง พอแล้วลูก กิน มายัง ฮ้อนก็ฮ้อน แซ่บก็แซ่บ เป็นได ฮ้อนเยี่ยมเลย ตับ
กำลังเตรียมเลย หมูกำลังเตรียม
แซ่บๆ เยี่ยม แซ่บๆ แซ่บๆ ชลบุรี ใครชลบุรีอยากมาเฮาแล้ว ครับพี่น้อง หมูกระทะยามมื้อแลงนะครับ อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาแหน่เด้อนะครับ เพราะว่ากำลังนะครับ บ่ฮอด 100 จักเทื่อพี่น้องนะครับ กำลังสะสมอยู่ ก็ฝากเบิ่งโฆษณาแหน่พี่น้องเนาะนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม อ่ะ คลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้อง พ้อใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บ มีเจ็บกินนัว ร่ำรวยสุขสุขคน อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ